เราจะมาสอนให้แกรนนี่อยู่บนโต๊ะยังไง ขั้นแรกเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวดูได้เลยแล้วหนึ่ง นี่แกรนนี่อยู่ตรงนี้ เห็นปะ มันดี ใครๆก็อยากทำ เดี๋ยวเราจะมาสอนคู่มือการทำนะคะ เดี๋ยวเชิญรับชมต่อไปได้เลยนะ รอแป๊บเดียว 10 นาที ให้เรากดไปที่ Roblox นะคะ เดี๋ยวรอหนึ่งนะ เดี๋ยวนี้พี่จะเป็นหนึ่ง โอเค เราเขียนว่า 702 TOR นะคะ ให้เรากดไปตัวที่พี่ต่อนะคะทุกคน ก็รอแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว แล้วพอมันขึ้นเว็บไซต์แล้วนะ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะ ใช่ไหม แล้วมันก็จะเห็นเฟรนเพื่อนนะคะ แล้วกดไปที่บอดี้เลย โอเค แล้วเราก็ลงข้างล่างเหมือนเดิม แล้วเราก็จะเห็นแกรนนี่โอเวอร์นะคะ แล้วก็ให้เราเขียนอะไรก็ได้นะ ให้เขียนอย่างเช่นกระดาษ เอาไว้เขียนอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ที่มันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วกดเข้าไปเลย มันจะขึ้นหน้าเว็บไซต์นี้นะ แล้วก็เขียนไปเลย แกรนนี่มูเบอร์นะ ใช่ไหม แล้วเราก็กดออกกากบาทนะคะ แล้วพอเริ่มเกมแล้วเนี่ย แต่ไม่ใช่ แต่เราต้องมีท่าคู่นะคะ ถ้าไม่มีท่าคู่มันก็จะไม่ออกมานะคะทุกคน เพียงเท่า ทุกคนเราลืมบอกไปว่า ให้เรา มันจะซื้อท่าอะไรบ้าง ให้เรากดตรงนี้นะ ก็จะขึ้นอนิเมะแบบนี้ใช่ไหม จะหาเสิร์ชให้ดู มันอยู่ตรงไหน นี่นี่นี่ อันนี้นะคะ เป็นดันเยเลนะคะ 1,200 บาท ถ้ามีอีกอันนึงนะ อยู่ไหนอะ โอเค เนี่ย เป็นท่านี้นะ ประมาณเท่าไหร่ อันนี้มันต้องปลดล็อกเองนะทุกคน โอเค ถ้าเลือกท่าได้แล้วเนี่ย ก็เริ่มเล่นกันเลยนะ แล้วพอแกรนนี่จะออกมา ก็ออกมา ถ้าใครจะเอา อย่างเช่นพี่ต่อหรือบอดี้มูเบอร์เนี่ย ก็ทำได้เลยนะ เพราะว่าเราทำให้แล้ว สวัสดีจ้ะ